อืม
One drop.
อยู่ฟังไปใช่ฉันจะถ่ายคลิป
อย่างละหนึ่งหยด
ใช่
นี้
Okay. And then you close it up.
หลังจากนั้นก็ปิดฝา
แล้วก็ปิด
You hold it.
แล้วก็เทไว้
When you blend the oil,
เอ่อเอ่อตอนตอนที่เราอ่ะผสมน้ำมันของเรา เอง
don't talk.
ไม่พูด
Use your heart.
ใช้ใจ
Drop it.
หยุด
Okay?
ใช้ใจใช้ ใจ
And after that,
หลังจากนั้น
okay, you open it up.
แล้วก็เปิดฝา
Okay, you smell.
แล้วก็สูดดม
Everyone
ทุกคนที่นี่
will have different smell.
จะมีกลิ่นที่ไม่เหมือนกัน
แล้วสักพักจะปวดตอบ รับ
Some people will smell peppermint.
เรียก
บางคนจะมีกลิ่น
หืม ถ้าจะได้เสียง
เปปเปอร์มินต์
ตอบเลยแบบนี้
Some people will smell sandalwood.
บางคนจะมีกลิ่นไม้จันทน์
มันจะหมดแล้วมันจะ ไม่ได้อีก
Some smell grapefruit.
บางคนจะมีกลิ่นส้มโอ
สิบกว่าคลิปละ คลิปยาวไว้นะ
Some smell lavender.
บางคนจะมีกลิ่นลาเวนดา
Ah, so different oil, different smell.
ไม่ได้พูดเลย
อ่ากลิ่นไม่เหมือนกัน
มันไม่ใช่เป็น
It represents your different problems or your different needs.
จะทำ อ่าจะทำให้เราจะรู้ว่าความต้องการของทุกคนไม่เหมือนกัน
มันไม่มีคนดู
ก็จะได้รับกลิ่นไม่เหมือนกัน
Uh, okay, are you ready?
ทุกคน
เรดี้
เตรียม ready ไหม
Okay.
พร้อมหรือยัง
เรดี้
เขาเขา.
Okay.